กอกไม้นกยกษคิวก็เอานะเป็นยังหน้าวิกก็เอาเนาะหรือว่าพอเพิ่นถามบ่พอแม่เล่าก็บ่มีอมาตาบ่เห็นเฮาก็กันไว้เนาะว่าอยู่ดีๆบัดน้ําตาซึมไห้เนาะเป็นภายเราค่อยอีหยังอย่างสยังมีเรื่องคิดอยู่บ่จักเนาะาาพี่น้องไปต่อกัน เล่ากระโมีเนาะเล่ากระโบมีบอกป้าอะไรไหมปวดถึกใจบ่นใดมองใดเห็นอยังพิษแมนมีอันใดบุพคใจที่คุยในมานี่เนาะเดี๋ยวเพราะว่ามานั่งให้นั่งเศ่้ากุ้มใจอันใดเนาะเพราะว่าป้าเราก็ยังมีทันเมื่อน่ะสบายดีสบายดีสวัสดีอีกคือเกาเด้อพ่อแม่พี่น้องนาะพ่อพอกับสวางอีกคือเกาพ่อแม่พี่น้องเลยพ่อพอกับสวางตอนนี้เนาะก็ยังอยู่เฮือนน้องแดงอีกคือเกาเนาะ ถ้าผัดเสี่ยวโซล่าเซลเมอรอบอบ์แนี้เออผัดสีมากกันเพื่อนน้องเด็กเมื่อนอเออสมาดีเด้อมีไทนะาคท่า เงี้ยคนเสียเมื่อพุ่นมอบัดนี่คนว่าทีขายขายมีผู้ซื้อแต่ไม่ได้ใช่แล้วเพคนว่าพุ่นกะมีคือกันอ่าวาดานได้เพื่อนชั้นกับชิโตเอาจะกเพื่อนเพื่อนอย่างนีน้ไปผ่ากัน,น,นเนาะนี่เป็นอย่างนีอย่านั้นโอ้โหต้องมีคนหับได้บัตรนี่อพอแพนหับบ่ามาคอยจ้ำให้คอ,อ,อยจ้ำให้พอแพนคอยอยบว่แตกบ่หนี่ได้ยู่ได้อยู่ลงเลยบ่ดุเลยดุเลย อือีตองเลยเนาะเพื่อนกะเสียเอาลงมาไว้เนาะถ้าไคอยากซื้อกั็ทายเนาะ มีคนซื้อผนกระสีคลายเพราะว่าเมื่อปุ่นผนกระบรได้ใช่น,น,นมีไฟป่าแล้วเนาะแต่ว่าน้องแดงม่เฮื่อนม่ซ,าน,มซานกระสีตโตเอาเพ <c oughs> ื่อนพิ่นแราา้านเลยเนาะอย่านนุ่นกำลังเอาลงมาโาลยคือปุน ไอเปี่ยนอไไอเปียนงกอุดยงกสดเลยเล่่ก่อนเอาดเลยดูต่นได้ด้ยรักแค้ตืได้ก็แ้น่กดีแล้วไม่จะฝุ่นเลยหรอตื่นได้บอกตืนผมได้เร็วจะต้นะไรตได่งได้เลยนะอันนี้ออกลยอดอี่อะไรด้ว นักักนัวนัเอมาได้ได้ซะมาเนี่ยเล่นมาเลักกเลยยายาวผุดวงไอู้กดช่งวโชคดีทีเบาเด็ดมากเนาะมือเนาะผ่านสบายปัญญังขนฉุงใ้เอองเืหมดรา้มไางคุเลยเอ้ัดเนี้ช่างหันอ้ห่าเ โอว่นอันวัดไม่ได้นหนฮะแมนบอกใหญ่จังหมูจักวัดอ๊อนะนะนารอบนะหามรอบนี่ยี้ามอร้องแม่ใหญ่เลเอัพแนคือรงะอันนี้ แบดยังเบิร์ดแล้วเบิ่งนี่อ้าวเกิดอะไรขึ้นไม่ไม่เดอะไรเลนี่มาจับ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 อันเดียวขอจับให้ไปโอ้ยไม่กระชากแบดอยากเบิร์ดเหรอโอ้แบดอยากเบิร์ดมันเป็นแบบนี้บ่แบดอ่อนอืมคอยกับบมหูเนาะเพราะว่าคอยกับผมีโอ้ยโอ้แบดเบิร์ดเป็นแบบนี้เนาะอวยหัวขึ้นหัวลงพี่น้องเลย ัูเด่นเก็บเมียนละัวเด่นเก็บตกบ้านน้องแดงวันนี้ไปังไไปว่ายพิบอ้วยเสาเขาคืรถใหล่เลยบอขอบพิบว่เสาก่อนหนักเลยโอ้ค่อยๆเดินนักเดิมล่มเนอะนิงๆเนินๆโทษเด้อเจ้าจับกำลังเด้อ ว้าตัเดนอยู่แขนเดียวว้าซลงเนาเ่นเนาะซูด่นเด่นเซื่องไปแล้วไปละอยู่แขนเดียวเรียบร้อยเนาะขึ้นฝ้าคึ้นฝนขักนดีพี่น้องเลยเมื่อนี้ ฟังป้าบุญวะนะจะลงแดงมานั่งพี่ดูแด้งมานั่งมานั่งลูกเ้ลานน่อยจะกินนมบ่อาดีดูมานั่งดีู้าจมางโ้ลกอแล้ว เฮ็ดได้บัดนี้จบแล้วทุกอย่างจบลงด้ดีบ่ดีใจบ่น้องแดงเอ้อเอ้ยก็ดีใจนําเจ้าคือกันําเนาะยายบ่แล้วยังือแต่กระจบลงแล้วเอ้ยแ่านีสิคายหาคายตอนดบ่ต้องซูกลยายบ่จะสิคายดินดินแม่ครับบ่เออดินแม่ออเอาไว้ ดินพอเก็บใบก่อนเดี๋ยวดินแม่นีคข้ายแน,น,น่นนตาบุญเดชอะลานสิษยายกับบริบาลอะไรเห็นดีน้ำอีกเนาะวาสิค้ายทั้งนี้แหละไปซื้อทางปุ่นมาซื้อทางปุ่นอากกินข่าวบาวอ อ้้วโ้ยืสรุปแล้วได้คืนซีให้เนาะดินเมพากันนเบิงแล้วจริงเนาะก็ให้กายมือนีมืออื่นนนะดีใจน้ําหองแดงเนาะใดบะบนกบันลายอีกบันี้เนาะแล้วห่วงือว่าธรรมดากัน ห่มงขิด hmm. ว่าลานแต่ว่าเรื่องหมุนหมังบ่อนซับซสมบัตรนี่กับบอดี้ฮวงเขาว่าคงลาะโดยวังก็เป็นห่วงลานเนาะได้เป็นห่วงว่าลานมันซักแล้วกาบบอดี้ฮวงบัดนี้เขาว่ายูขึ้นกับเหมือนกับยูพี่เนาะโดยอยู่ในใจความยุ่งยากกับ ในร้านหอยอุปสรรคผ่านไปว่าส ok no. ั euh. ้นซะได้ความด้วยดีซะเลยเนาะคุณปกปักรักษาโดยโดยกียังเกิดขึ้นไปครับกพอยังให้มีเกิดขึ้นไปหน้าเนาะแออเนาะให้จบลงปะนห้จบยงท่านี้โดนกระบบมียังขนอดกระเส้นที่ดีอกดีใจโดยที่ว่าได้ดีสำนี้เนาะดีใจน้ำเพราะว่าทางได้กะมืดเอ้ยมืดน้องทั้งพี่นั่นกับโบคิน มาสั่นซะยกเลยความดีมาซะถูกให้บริสุทธิ์เด้อบานนี้นะโดยไม่ทีโบไม่อีกแล้วเรื่องเล่าบานนี้เนาะเป็นจังไดน้องแดงอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่อชุ่มมือนี่โดยเปแหงอยู่อ่ให้แน่บ้านนี้เราทุกย่านจบแล้วบ้าไปก่อนโอ้ยเหน่งเนาะบ้านนี้ไปใส่มาใส่ก็สบายใจแล้วบ้า แต่ก่อนคันเองแต่น้ำมูลตอนนี้ใช่หมแบบมาหาเม่จอนก,ก,ก็มาทุกอย่างกรแล้วลูกเอ๋เยเนยาะเปิดเมื่อหน่สิไปหาเม่จอนอยู่บ้อนน้องเด็กบอาเลยบ้าเลยบอ <c oughs> <c oughs> น่าตกใจเด้บ่าวนี่ก่อนนั่เนาแล้วให้อีกได้เนาะเมื่อเลยบ่ติถ้าบ่เมื่อเลยบ่ก็สิให้ข้าเจ้าส่ตกใจเด้เนาะดีใจบ่น้องแดงเรื่องจบลนี่ได้ดีใจนะเนาะันี้แบบอแบบนแบบในนงคักนได้แบบว่าปาบูนั่นน่ะตู่งนงด้ ขาน้อยนั้นแบบนางคำโกงอนีงาคำโกงกับเรื่องปาบูนก็แบบนางคำโกงไปใช้ก็ได้ใ่มไกลัวละครฝนว่าพ่นองเลยแดดเลิกมันมันแบบเป็นเรื่องที่เดียวแง่ใน้หลีละครนเนาะเรื่องจริงยิ่งกลัวละครอีกบนกับพให้เป็นยังบบดนี้เนาะขอให้คนถูเด้อคนแบบดื่นแบบด่าตัวไปภายหน้าย ท่านทานผู้ใหญ่คือการะเิศถทยกับปริเทศนอนะเขาให้ผลยู่ดีมีแหงมันผลผลถึงดูซหรือว่าขนอยไปจักซื้อแต่ขนอยคือหน้าเนาะแต่เขาก็ให้ผลยู่ดีมีแงมัู่อน่นจ้ะผู้เป็นบึงเป็นแหงนันเป็นโฮมโพหมไนับแต่ลูกลานลินนอนของขน้อยทีว่าผู้อยากเข้าคิปเข้าขมและแม่นเลย ผู้บริจาคเข้าเป็นคนที้โหดสามานมาสั้นๆบริจาคเข้าเนาะขันผู้อยากเข้าคิดเข้าคมเลยเขาให้เป็นลูกเป็นลานเขาขน่อยซาตุที่่นปกปักหักซาลูกขหน่อยดีก็ย้อนเพิ่นมาสั้นมาได้ศาสตร์มัคคุณโดยเนาะพราบุญพันกระบริเรมบุญนมคุณคุณยายเพ่อใจบุญพี่น้องไอ้ที่วายซอยสาวดำลูกสาวเพิ่นเนาะได้ะได้แล้วปั๊บ พื้นค่ะภัยค่ะคนรุ่งคนจายด้เจ้าเฮ้าน้ำพื้นขันพมเฮ้าอยากได้ประกันภัยน้ำพื้นโดยนั่นนะแล้วก็อยู่ไปขันพื้นบ่อซอยป้าเนี่ยได้ก็ตายค่ะตายจะพึ่ <c oughs> งไงานดำเพราะว่าปินนป่นเน,เน,เน,เนี่นนยโบปิ่นเนาะปิ่นโปิ่นใส่บนแม่นด้บ่นหนุ่มนั่นกับบริลึกศาตร์สมมาตคุณซาทุูกให้อยู่ดีมีเงินดผูกคนที่ฝืนอีดเม็าซันๆมาซันซะ ได้ชีวิตใหม่ยังไงยังเมื่อกลับมาสวยเนาะหนุ่มจ้าหนอมออยู่ได้ไปถึงไหนกันหนอมือหมด้ล้หลุดจ้าโดยแต่น้องแดงกัถือว่าเห็นดีปรทุกอย่างอะไบอกมวันนี้อมียังคาใจแล้วจะมียังไงให้เปล่ากันให้มันจบอีกได้เนาะใหมมัน มีอีกได้พี่น้องเอ้ยแม่นจ้อยว่ามีเรื่องกุ้มใจได้ให้ป้องให้เว้าออกมาให้เบิดแสดงกุ้มใจตัวใดแหมน้องตูใส่เพิ่นนี่สิยจักทีาาทางอันทางไทยเพิ่นให้จงาจักเม็ดบ่บุญจักแบ่บ่บ่จักเม็ดั2เม็ดครึ่งบ่แม่นแต่ว่า เบื้องพันบัดพันแทผึนสิคายมือกับพันแทไว้ทางบ่าวจูวันี้ได้ว่าจู่จ้งกันหมดแล้วกันแล้วเนาะแล้วทางพื้นทางพี่นะแบบว่าทางพี่น้องคล่องขาน้อยแล้วกับทางบ่าวจูกับพี่ได้ว่ากันหมดแล้วดีใจมมดแล้วกับว่าเรนี่ยังคล่องขาเด้อกัเล่ามาแล้วเนาะบีแล้วก็ซาจู่อพ้นโอผูโดยอนาคตน้องแดงกับเห็นดีเนาะจะให้เพึ่ง จงทางคุม,มีปัญหายัางอ่าโอเคแล้วสิว่ามันผ่านไปซะเดื่องเนาะนอะอไรมันดดีกะมัน,น,นผ่านไปไวๆมุกคมาใส่เน,นาะแมนบันดีไฮน,นี่ใจชินยี่ดีเข้ามาเนาะบันดีเข้ามาเนาะบันดีเนาะน้ะนองแดงอ่าอ่าพี่น้องเวิใจน้ำน้องแดงพี่น้องเวย,เวย,เวยมือน,นี้ก็ได้เสื่อประจุกด้วยดี เป็นอยั้องวอามื่อป้าปาบุญไกินอดบ่เลยไไหี่ยุญกิอดป้าบุญในบ่อป้าโรจนหายจนห้องน้ำป้าเา่อาชบอยู่บีซีรายคนนิวาเพราะนันน้องแดงต้องขอบใจป้าบุญ ว่าผุนซอยตรงเนาะเป็นอ่าแม่เป็นแม่เลยแหละเนาะไม่ว่ายงี้เคียงชีวิตเพื่อร้านแต่ก่อนแล้วเป็นว่าไอ็ดดี้ผุนยอมเขาจะหูวิวว่าผุนยอมเขาชีวิตแลกเลยเละขนาดว่าเป็นยังค่ะเพิ่มไปได้วงชีวิตนตัวเองเลยเพราะว่าเพิ่นเป็นห่วงเจ้าขนาดนั้นบ้าลอยอ่อยากให้เจ้าได้อยากตีอยากทุกอ่างคะแล้วก็ยังกันดันบอเน่งจากเคียงชีวิตเคียงให้ร้านเนาะโดยทวงความยุติธรรมจนได้ทุกอย่างเนาะอันนี้ ຄົນວ່າແລ້ວກໍແມ່ນແມ່ຍິງລາວນະເาາະຖືວ່າໃຈກ້ານະຍຸກໃຫ້ກໍເປັນວັນແມ່ຍິງເລີຍຊາມື້ນັ້ນນະມັນຊ່ອງຊາມມື້ບວ່າຈນ້ດ້ນັเป็นນງເລີเจ คิดแล้วแต่ก่อนอันนี้ก็บริคิดดอกอันนี้การบริคิดบอกว่าดีใจเลยดี้ร้านในสำหรับการสร้างถูกหนูเมือเนาะขอให้ผลให้ผู่โตๆไปให้มีผู้อิจูสงสารทานผู้ใหญ่เป็นกาขอให้เพิ่นซอยร้านเขาหน่อยนะแล้วกับลูกก็คือเลยลูกก็ขอให้เพิ่นมาซอย มดโตขน่อยพ่นแล้วมานใส่ซ่ถ้าเป็นถ้าตายกขาให้ออกในในคำในคำนี้ถึงโดนถาถูกเหี่มอเด้งอกินเน้บ่กเขานะเดี๋ยวเาเดี๋ยวมือเลยเสื่อได้หมเอ็นเบอกบอกป่าลูกหดยันไรนสอ้ยโอ้ยโอ้ยุ่ย ขอบใจป้าบุญคืนนะแม่ขอบใจป้านะแม่ที่เป็นทวงคืนเมตตาทำหายใจบนเรวของขอจิงทุกอย่างก็ได้คืนมาเลยป็นบอกขอบใจป้านันหนาาหาป้าเนยวาป้าเนยแล้วก็เด้เงาเลยคนเนหนาป้าป้าบดนม่น้องเด็กแล้วเราเศร้าอย่างเราใจายห่านเราเรานขเขาาพอใจบาอุลีเรามันกอดด้านกรสือดล้ เราเียกว่าดังใช่บ่เป็นบ่ออะไรซื้อเป็นเออจาะซื้อเนาะเจาะน้องแดงเป็นยังไงบ้างเนี่ยเอาน้องแดงถ้าเป็นหนังบองง่ายเนาะฮะจะหายได้อืก็ยังหายแท้ยังมีเรื่องกุ้งใจบ่ไม่มีเรื่องกุ้งใจตาถูด้วยจันจิตไอ้บาเอ้ยบอเมนวัาสิ ทำมือหน่ายไข้มือหน้าเนาะลานนี่ก็ยังเป็นลานยูเจ้าบ้านยูโบได้ลานมือยูพุ่นจ้ะให้ยูดีมีแหงเลยเด้อแบบนี้ฮนโดยบ่เห็นว่าสีทรงลานไปพุ่นเนาะแดงให้พุให้กลุ่มพี่ข้าวท้อซูลนี่ก็พ่อแดงเป็นยังแดงเอ้าคือห้ยสักป้าเว้าข่อยดำบ่ค่อยดำป้าบวน้องแดงเอ่ออดอกไม้แดงคือเขาอดอกไม้หมาเนี่ ที่ว่าเบ้าเรีวทั่วเลยพอคนถามบ่เนาะยันพอคนถามแบบว่าเรีวเดี๋ยวบ่เบ้าเรื่องเรื่องให้เรื่องหน้าสี่ก็มีได้อันนั้นมีบ่าโจเอาดอกไม้มาให้แน่ดำไปเอาดอกไม้มาให้แน่เพราะว่าจะได้โอบนะโอบพ่อแมแหองเขานั่นนะทีเนาะดอกไม้ก็มีอยู่บ่แถวนี้ดอกไม้นกยังคิวก็เอาหน้าเป็นยอดหน้าใบฤกษก็เอา นเนาะหรือว่าพอเป็นถามเพอพอไม่มเล่ากับบ่มีน้อทตาบูาบเห็นเขาเกิดกันไวน้เนาะบาอยู่ดีๆบัดน้ำตาซึมไห้เนาะเู่นอใยเราค่อยออยังก็ยังบูชาย,ยังมีเรื่องคิดอยู่ยเหมืนกเนาะคิดจ้าท <c oughs> เล่ากับ,บ่มีเนาะน้ซกับบ่มีบอกป้าอะไรยไหมบถึกใจบนใด มึงได้เฮ็ดหยังผิดแม่นมีอันใดบ่พอใจคุยในมื้อนี้เนาะว่ามานั่งให้ังเาุมใจอันใดเนาะเพราะว่าป้าก็ยังบ่ทันเมื่อยน่ะมียังให้บอกป้าให้บอกลุงเนาะบอกอัครบแม่นน้องผมอยู่กันครบนี่ต้องมีหยังก็เว้าออกมาเลยยังมีเรื่องหยังค่าใจนะถามมึงป้าบุญเป็นหยังบ่ป้าเนาะ เอาเอานั่นเพิ่นมีนะบุวคาใจไอ้น้องเวอามาอนี่งวอกเกี่ยวแล้วน้องแดงบ่ได้เป็นอย่างนั้นแม่แ่เองแดงบ่ได้แมนแท้เต็เรื่อนี้นบ่ได้มียังได้เกิดขึ้นแม่นเพราะว่าผู้ใหญ่เพจะวกาเ้าให่ได้เรียบร้อยแล้วเนาะถึงว่าน่องตาบ้าบุญกอดอาเล่ามุค่ะบาลเป็นน้กอดลาแน่ฮะจะเป็นฮะ มีการห้องไม้หารดอกไม้เทียนคู่แล้วพี่น้องาโอ้หายแกเมื่อ่ะแกเมืดมาเสียหายกับบอกป้าเองนี่เอานิ้มบาดเนาะบาดเด่นบ่ได้เนาะคนต้นได้ยังได้น้องแดงเนาโอ้ยน้องแดงเนาะขึ้นหัวเป็นอะไรขึ้นหัวก็บอกเพะไนโอ้ไปแสดงนางได้แล้วน้องแดงนี่ไห้กับเป็นหัวกับเป็นบาดนี่เอ้า ีนีเาน้ำตาให้ด้นี่จัอันนี้ก่อนจังวราไปแสดงนางได้แล้วเหรองานโชงงานชอยุนีัหวก็มีบัตรมีบัตรอมีบัตรเติมเงินให้ผมมีบัเติมเงินได้่ดอก เห็น่าะมีรัดก wow anyway> ็ให้ป่ะไปมีบทโอนอันกโอนให้เล่าเีเนอะข่อยโอนมาเป็นเอน้ยนอนนองเดกพี่น้องเลยกะห่ไัเลยถวยอไป้านนาว้น้าเลยถ้วยวยสียือเลยอมเหมือบอลตกใจบดพี่น้องเลยป้าไวเลยเนาะเอามาไว

บอกบไานีแล so so ้วซอยได้ทุกย่านี้ามีัไปได้เลยบอก้เพิ่นนี่นางแดงแล้วแม่นเออนางหลานใหบันาหบ่ไดโอยนองดผู้ที่เล่นผู้ที่เบิ่งบ่แม่นว่าถ้าน้อยสิได้ทันหน้าใครหน้าบ่แม่นเลยเด้ออันนี้ค่เพราะว่าเดียวให้ดีใจบ่แม่นสิได้นะถูกหาบ่ได้ี่ให้หาบ่มีเพราะว่าพี่น้องสิอยู่เนไเฮืมนโก็อยู่างแ่ถามเบิ่งผู้แงอยเนน่ะถาม่าได้เนาะดีามด้อไดู้ไดู้่นอเพิ่นานี่ แม่หัวใจหายยิมีห้างต้องเด็กในนี้ว่าพ่อมาถามเห็นบ่ไม่หายอเด่นทางตาบุญเจ้าก็เอินบบกเลยแาวเลยกเพิ่อกิ้ื่อแล้ว่น้งน่องเลยดโบเสืออยาลบกูคือพวกว่าด้วยเนาะตอนนี้ผนก็ยิมได้แล้วเนาะ ตุกใจเบิรพี่น้องเลยเนาะน้องแดงเพิ่นอยู่ดีๆน้ำตาคู่พลึกๆลนาะเห็นนหมก็คึอโค้ยนะเพิ่นพี่น้องเลยเบรเพิ่นว่าพอเพิ่นมาถาม่าสั่นเรื่องให้เรื่องหน้าไนเนาะเพิ่นก็เลยแบบว่าเพิ่นถามมันเพิ่นอยู่เฮาก็เพิ่นอยู่คนโลกแล้วเนาะเพิ่นถามเลยคือค้นถามไหมเนาะคำว่าเพิ่นมาถามไนี่ชิมีคนห้องคนหฮโรถพี่น้องเลยนี่ก็หนาชิแม่เนาะเพราะว่าคนมาเต็มเพิ่อนเพิ่นก็ชิ่วทวงสิตื่นแม่เนาะ เพื่นก็นสิถามว่าแล้วระบอยังสัน่นยังสิ่เลยนอะงถามว่าเป็นคนห่ากันเลยอืมกาดีใจน้องทีน้องแดงเพื่อนกะได้ยิมในหัวแล้วพี่น้องเลยกะป้าเพิ่นกะ,ะได้เอินบอกนอะงขันหาไเอื่นอยู่ในเฮือนเพิน่นเนาะขอบอกเพื่อนว่าแล้วทัวแล้วเนาะ กาสีประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะขอบุญขอบคุณทีพ่อแม่พี่น้องเขามาหับชมคลิปของสว่างเด้อเนาะกาบกษัรสว่างกาบุมีอย่างตบเทนเนาะมีแต่ค้าอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขสุขคนเนาะร่ำรวยเบิดสุขสุขคนเหตุการณ์งาน,นไหนกาให้ราบลื่นเนาะกาพก่อพ่อกันมาในคลิปหนาเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กายสบายดี